สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ครับเฮ็ดหยังน้อมื้อนี้ ก่อนเลขออก อีกสิบนาที นี่แหละครับจะรุ่นเซียน โอ้แม่ใหญ่คือดัดผมคักแท้บาดนี้
ปานซากาบ่
ผมงอหลองของเลยครับ ให้ออมน้ำโศกถอดให้
ผมงอล่องของเลยจ้ะ
ซื้อตัวใดเนี่ยล่ะแม่ใหญ่งวดนี้
อืม มาซื้อเลขนี่ซื้อเลข
ลอตเตอรี่
ซื้อเลขแปดแปดห้า
แปดแปดห้าอั้นแล้วพะนะ
เจ้
ส่งให้ เขาเจ้าในกลุ่มไลน์ เพิ่นว่าอั้นแล้ว
อืม
อัน ฟองไปสอน ให้เขาฟังเห็นกูไปมาแม่แม่แม่ กูไหวว่าคำอัดอยู่นี่สูให้
แม่ใหญ่ฝันติ
ฟังฝันตัว
ฝัน
ฝันว่า
ฝันว่าจั่งใดก่อ
พี่ชายมาบอกเลข ฝันว่าพี่ชายบอกเลขอัน
แปดห้า
แปดแปดห้า
แปดแปดห้า บ่เป็นหยังหลายอยู่ เซียนที่เพิ่นให้แปดห้านี่
นั่น
รอเบิ่ง
เตียง
รอเบิ่งนำกันอีกครั้ง มืดแท้วิวนี่เนาะ
มันย้อนแสง
มันย้อนแสงครับ ผมตรงๆแม่ใหญ่บ่มักมักดัดให้งอ
มันจังเหียน
มันจั่งสั้นจั่งบ่ได้ตัดยาก
คืองอคักแต่ว่ามันจะอยากอายใจว่า
ออนำโชคมักตัวใดงวดนี้คิดว่า
มักสองหา
มักสองห้า
ค่ะ
แม่ใหญ่มักแปดห้าติ
ก็บ่ได้มัก
ก็ฝันเนาะ
ฝัน
ฝัน
ฝันซื่อๆบ่ได้มักอันกับ ไปลงคลิปอยู่แต่ว่าจักว่ามันสิถูกบ่ถูกแล้วเราก็ฝันเนาะอันนี้ก็ได้เออความฝัน
เราก็ฝัน
ก็เอาแน่นอนอิหยังบ่ได้อยู่กับดวงอันใดก็ได้
เกือบบ่ทันเนาะว่าหั้นเอานำโชคแม่ใหญ่บ่บอกเบิ่งนาฬิกาบ่หั้นนี่จะลืมอัดเลย เพราะว่าบ่หั้น
ค่าสูบ่
ค่าโสแม่เอานำโชคมา พากันลงไปเก็บปูอยู่ทุ่งพู้นล่ะ แม่ใหญ่ก็ลงไปนำ มายามนี้มันบ่ค่อยออกปานใดดอกมันต้องฝนฝนก่อนฝนตกคักคัก
มันอยู่ในหู
มื้อนี้ก็ ฝนก็บ่ตกบาดนี้มาถูกมื้อคักเนาะ
อืมถูกมือค่ะ
ตก มาถูกมื้อ
ถูกมือบ่มีก็ได้อยู่ดอก
เอา ก็พอได้อยู่เนาะ นี่แหละครับ เอาไปเบิ่งตัวเลข รุ่นเลข รางวัลที่หนึ่งสองตัวท้ายแล้วก็สองตัวบนนำกัน
ท้ายสองตัว
เอาครับท่านผู้ชมรางวัลเลขท้ายสองตัวครับผม รอลุ้นครับ มาแล้วครับท่านผู้ชม ตัวใดเนาะ เอฟ ซี ทางช่องที่ได้โชคได้ลาภนำกันบ่ครับงวดนี้ เอากำลังเปิดครับผม รอลุ้นครับ
รางวัลเลขท้ายสองตัว งวดวันที่หนึ่งกันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เลขที่ออก
เลขที่ออกครับ
สามหนึ่ง
สามหนึ่ง
สามหนึ่งฟังอีกครั้งค่ะ
โอ้สามหนึ่ง
รางวัลเลขท้ายสองตัว งวดวันที่หนึ่งกันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปดเลขที่ออก
สามหนึ่งคนมาบักเยอะเลยครับท่านผู้ชม
สามหนึ่ง
สามหนึ่งครับ เอาต่อไปไปลุ้นรางวัลที่หนึ่งนำกันครับ
รางวัลเลขหน้าสามตัว รางวัลเลขท้ายสามตัวพร้อมด้วย
เอาสู่ต่อไปครับท่านผู้ชม
รางวัลเลขที่ออก
มาลุ้นครับผม รางวัลที่หนึ่งครับ
ห้าศูนย์หกสามห้าหก
ห้าหก
ห้าศูนย์หกสามห้าหก
ห้าหก
มี
ฟังอีกครั้งค่ะ
โอ้
รางวัลที่หนึ่งงวดวันที่หนึ่งกันยายน
ห้าหกหลายอยู่ไม่ไง
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
นี่แหละครับห้าศูนย์หก
เลขที่ออก ห้าศูนย์หก
สามห้าหก
สามห้าหก โดยที่รางวัลที่หนึ่งมีรางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่งจำนวนสองรางวัลค่ะ
สามห้าหก นี่แหละครับรางวัลที่หนึ่งครับท่านผู้ชม
เลขที่ถูกรางวัลคือ ห้าศูนย์หก สามห้าห้า ห้าศูนย์หก สามห้าห้า และ ห้าศูนย์หก สามห้าเจ็ด ห้าศูนย์หก
เอาไปเบิ่งสรุปเลขนำกันเลยครับท่านผู้ชม
สามห้า
เอาครับ มาสรุปนำกันครับ เลขพ่อใหญ่ครับผม พ่อใหญ่เฮ็ดหยังล่ะบาดนี่
ตั้งเลขอีก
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 เข้าตรงๆ เข้าตัวกลับเนาะพ่อใหญ่เข้าตัวกลับพ่อใหญ่ให้หนึ่งสาม
เอาตัวครับ
เลขออกสามหนึ่งครับ นี่แหละครับ ผมบ่ได้เขียนงวดเก่าแต่ให้
ตัว
เอฟ ซี เบิ่งวันที่เอาเนาะครับ เพราะว่ารีบลงให้ด่วนๆ สุยเนาะพ่อใหญ่ห้าเจ็ดไหม
เออห้าเจ็ดมันออกห้าหก
ออกห้าหก แม่น้องบัวมื้อเช้า บนล่าง
เจ็ด
ห้าเจ็ด เจ็ดห้า เลขออกห้าหก โอ้ เสียดายแห้งครับท่านผู้ชม มื้อเช้าสดๆร้อนๆ เกือบมาอีกครับ เอาบ่เป็นหยัง ตามกันต่อเนาะพ่อใหญ่
อืมตามต่อ
มีพ่อใหญ่แหละครับ เข้าล่างเม็ดเดียวยังค้ำไว้อยู่เนาะพ่อใหญ่
สุย
สุยเม็ดเดียวยังมี
ห้าเจ็ดสุย
แรงนี่ตามต่อเล่าเลยเห็นบ่พ่อใหญ่
เล่า
เล่าลงเรียบร้อยแล้ว เอาเลขไทยเขาแล้ว เลขเล่าบ่แน่เนาะ สามมาอีหลีเนาะพ่อใหญ่
สามมา
สาม นี่ล่ะเสียดายแต่หาเจ็ดแม่น้องบัวคือกันครับ เลขออกห้าหก เอาเบิ่งเซียนท่านต่อไปครับ เลขดับสองสำนักครับผม นี่แหละครับ อ่า เลขพอบางพี่กับพอนนทบุรีเอาอยู่อีกแล้วครับผม สำหรับสูตรพอเพิ่น อ่า ต้นตำรับที่เรียนมาเนาะครับท่านผู้ชมให้มากะ เลขพอบางพี่สี่สองสองสี่ครับ พอนนทบุรี สองสามสามสองไม่มาด้วยกัน แต่อูน้ำชัยย้ำให้ครับ เพราะว่า สองตัว มาหนึ่งตัวมาสามตรงๆครับท่านผู้ชม นี่แหละครับสามตรงๆนี่แหละครับเอา พิจารณาเบิ่งนำกันครับนี่คืองวดเก่าเด้อครับผมเดี๋ยวสิตามต้องงวดให้ด่วนๆครับจะเฮ็ดสูตรให้เรียบร้อยเรารีบลงให้ เอฟ ซี ครับ เอาอยู่แถมมาพร้อมครับสามนี่แหละครับเอาฝากเป็นกำลังแรงใจให้อู๋นำไชยออมน้ำโชคไว้เด้อครับผม เทิงไทยเทิงลาวครับ ต่อมาครับดับล่างเสือนหลงครับ หนึ่งกันยายนคือวันนี้เนาะครับ ดับล่างเก้างวดที่หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดตามกันต่องวดที่หนึ่งร้อยหกสิบสองครับ เอาอยู่อีกแล้วดับตัวเดิมนี่แหละครับ เด็กล่างบ่มีเก่ามีแต่สามกับหนึ่งสุดยอดครับเอาอยู่ เส้นทันต่อไปครับ แอดแสงเดือนสิบหน่วยล่างครับผม นี่แหละครับเข่าลักสิบครับผมสาม ลักหน่วยคือหนึ่งครับผมไปออกสามหนึ่ง แล้วจะตามต่อให้ด้วยครับสำหรับแอดแสงเดือนสิบหน่วยล่าง เอฟ ซี ฝากติดตามให้อู๋นำไชยด้วยเด้อครับผม เซียนต่อมา อันนี้เสียดายครับผม ขึ้นบน วิ่งล่างสอสนามบินน้ำ หนึ่งกันยาหกสิบแปดวิ่งล่างห้ารองหกเลขออกบนห้าหก เสียดาย ว่าเป็นยังครับ ตามไหมครับผม สอสนามบินน้ำครับ อ่าสิบหน่วยบน สิบหน่วยบน เข้าลักสิบครับผม ลักหน่วยเป็นหกลักสิบเป็นห้านี่ครับ ห้าตรงๆเอาพิจารณาเบิ่งนำกันครับท่านผู้ชม งวดนี้ก็มีบ่หลายครับเพราะว่าอ่าเซียนเพิ่นไปมัก อ่าเลข ที่ตัวอันเนาะไม่ไง
เออโอ้เสียดาย
อันหลายแปดห้าห้าแปดเสียดายแม่น้องบัวพร้อม
เสียดายเสียดาย
งวดวันที่สิบหก
ต่อไปงวดวันที่สิบหกบาทนี่
ห้าแปดก็แปดห้าวันที่สิบหกออกแท้
เป็นนั่นคือว่าจั่งซั่น
ออกแค่ แปดหานี่เนาะ
เออแปดห้างวดวันที่สิบหกออกแท้เพราะว่า มันขามมาแล้วมันดังๆมามันขามบ่เกินงวดหนึ่งกับสองงวดมันต้องออก
มันต้องมาอยู่แล้วเนาะพ่อใหญ่
มันต้องมาย้อนหลังที่แล้ว
อืม
คนนำบ่ทันก็ว่าโอ้ยหากว่ากูคือซื้อบัดนี้กูคือบ่ซื้อมันคือออกมาออกงวดนี้เพิ่นนะ
อืมเฮ็ดให้เฮาเสียดาย
มันเป็นสิ่งที่เสีย เออ
เรียกอ้ายกับน้อง
เล็กไอ้กับน้อง เอา
เสียดาย
เซียนตัวมาครับพ่อฝันแม่นครับวิ่งบนล่างหกเลขออกห้าหก นี่แหละครับ
เอาอยู่เด้อ
เขาอยู่นี่แหละครับแอดแสงเดือนสิบหน่วยบน สิบหน่วยบนเขาลักสิบเขาห้าครับท่านผู้ชม บ่บ่บ่ได้กอดข้อกันมาครับ ส่วนต่อมาครับ พ่อสามหมอชุดฟันธงเลขวิ่งครับเขาหาครับท่านผู้ชมบนราง เพิ่นเน้นดีซีแต่มาหาครับ ต่อมาครับ เลขดับแม่ เอฟ ซี ดับล่างตัวกลับเล่นได้ บ่มีสามหนึ่งหนึ่งสามเอาอยู่ เอาอยู่ครับ ส่วนเซียนต่อมาเซียนสุดท้ายอ่าผู้เดียวกันนี่แหละครับเป็นดับบน ดับบนไม่มีห้าหกหกห้าไม่มีครับเอาอยู่ครับผม นี่แหละครับแนวทางตัวเลขอะมีเพียงส่ำนี้เดี๋ยวจะรีบลงให้ เอฟ ซี ด่วนๆเด้อครับผมสำหรับคลิปนี้ขอให้มันๆนำกันครับสวัสดีครับ